สงสัยเกี่ยวกับการให้ทาน การที่เราทานเป็นแสนเป็นล้านไม่ได้บุญเท่ากับเรารักษาศีลทำสมาธินั้น ไม่ทราบว่าทำสมาธิระดับไหนได้บุญมากกว่าทานเป็นแสนเป็นล้าน และสมาธินั้นมีอาการอย่างไร เราพูดกันมาจนเหนื่อยเรื่องสมาธินะ อาการอย่างไรก็ดังที่เราสวดมานั่นแหละ ถ้าเข้าถึง ปัจจตัญเยวะญาณังอุปชติญาณที่รู้เฉพาะตัว5ประการของสมาธิสมาธิมันเกิดขึ้นเองถ้ามันเกิดอันเดียวอันสี่อันตามหลังมาแล้วจะรู้เองว่าสมาธิระดับนั้นแหละที่ทานเป็นแสนเป็นล้านเป็นกบเป็นกือซื้อเอาไม่ได้ ทานมากๆยังไม่พบความสุขถ้าใครมาบอกว่าโง่เอาเงินไปทิ้งเปล่าๆไม่เห็นได้อะไรอาจจะโกรธเขาขึ้นมาอาจจะทุกข์ แต่ถ้าสมาธินี้เข้าถึงเอกาทิภาวาเข้าถึงภาวะอันเอกคนอื่นมาว่าโง่ก็ยิ้มสงสารเขาอีกเพราะเราดื่มด่ำซึมซาบสิ่งเหล่านี้อยู่ไม่สามารถหยิบยื่นโชว์ให้ใครดูได้ เพราะฉะนั้น สมาธิระดับนี้แหละจงพยายามเถิดแล้วก็จะรู้เอง การที่เรารักษาศีลทำสมาธิดูลมหายใจเข้าก็รู้ออกก็รู้ทุกลมหายใจเป็นเวลา 20-30 นาทีจะได้บุญมากกว่าทานขนาดไหนหรือได้มากกว่าทานเป็นแสนเป็นล้านไหน อันนี้ เราจะกำหนดไม่ได้ว่า 20-30 นาทีจะต้องเข้าใจว่าอัป ปมานังนิปปกาปฏิสตา เจริญมีปัญญารักษาตนเจริญมีสติเจริญสมาธิหามานไม่ได้ไม่ต้องพูดถึง20 นาที30 นาทีทำจน ตลอดขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำจนมากลายเป็นวิหารธรรม ก็หาประมาณไม่ได้อานิสงส์ของมันเปรียบเทียบกับทานแล้วเพราะการเจริญสมาธิภาวนานี้คือทานอยู่ในตัว คือศีลอยู่ในตัวเอาตัวมาทาน5 นาที เดี๋ยวนี้กำลังเอาตัวกูของกูเอาความสะดวกสบายมานั่งทานอยู่นี่เกือบจะถึง7 วันแล้วจะหอดทำบ่จักหรือว่าสิหอบเมื่อมืออื่นมือนี่ก็บ่ฮู้ไป เพราะฉะนั้นนี่มันเป็นทานอยู่ในตัวแต่เราไม่รู้จักมันแล้วนะมันยิ่งกว่าทานใด มันจึงเป็นเรื่องยากคนจึงไม่อยากทำส่วนทานทางวัตถุนั้นมันมองเห็นมีสิ่งให้ก็ให้ได้ สมาธินี่มีสิ่งให้แต่เราให้ไม่ได้ พระที่ต้องปาราชิกแล้วมีโอกาสเป็นพระอรหันต์ไหมและหญิงที่ทำให้พระต้องปาราชิกถ้าปฏิบัติธรรมมีโอกาสเป็นพระอรหันต์ไหม พวกที่ต้องปาราชิกนี้ท่านพูดว่าเป็นความตายเป็นความตายในธรรมวินัย ถ้าพระ ไม่มีโอกาสเลยในขณะนี้ ถ้าทำไปจิตจะไปลงไปสู่ความสงบจะไปพบอันก่อนเหมือนไปหากองไฟ มีคนหนึ่งมาอยู่กับผมนี่ เคยบวชอยู่วัดหนึ่งที่ดังมากในประเทศไทย ดังที่สุดผมไม่ขอเอ่ยนาม มาเห็นที่นี่ได้ฟังเทศน์เลื่อมใสมาขอบวชผมไม่ให้บวชผมให้เป็นนาค ใช้อะไรทำอะไรยอมหมดทุกอย่างขอได้บวช สุดท้ายเห็นว่าเป็นคนเก่าเคยบวชมาหลายปี ผมก็เลยให้บวช บวชก็พากันทำสมาธิอย่างนี้ตามที่เราทำในตีหนึ่งตีสองก็ลุกมา แกบุกอย่าง หนักเลยอดอาหารถึง18วันทำความเพียรไป เสร็จแล้วก็ไปต้องนั่งกุมขมับร้องไห้ ผมก็ไปสอนไปปลอบ ก็มีกำลังใจว่าไม่สึกเป็นตายยังไงก็ไม่สึกร้องไห้ผมก็บอกว่า เราออกบวชด้วยศรัทธา ถูกกิเลสตัณ